อานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปหรือว่าหล่อพุทธรูปหรือโยมเป็นเจ้าภาพในการถวายพุทธรูปนะจะเป็นพุทธรูปองค์เล็กเท่า ต้น หญ้าคาองค์ใหญ่กว่าต้นหญ้าคาก็ดีโยมย่อมจะได้อานิสงส์ดังนี้นะโยมนะ 1โยมอกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อน จะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาจากเบานี่เป็นศูนย์เลยนะโยมนะ นี่คืออานิสงส์ของการหล่อพระพุทธรูปสร้างพุทธรูปถวายพุทธรูป แล้วสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ สัพพะอันตรายสลายหายไปในทันที นะแล้วสามเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติแต่ปางก่อนเนี่ย เมื่อได้รับส่วนบุญไปแล้วเนี่ย จะเลิกเว้นนะ การจองเวรจองกรรมนะฮะ แล้วสี่เหล่ายักษ์ผีปีศาจงูพิษหรือว่าสัตว์ร้าย ไม่สามารถในการที่จะกล้ำกายหรือว่าทำอันตรายได้ ห้าก็คือจิตใจสงบปลอดภัย ไม่เกิดโรคฝันไม่ร้ายนะฮะ ราศีผ่องใสสุขภาพแข็งแรงกิจการงานเป็นมงคลนะฮะ แล้วหกมั่นคงในคุณธรรมความอุดมสมบูรณ์ปรากฏเกิน อาการคาดฝันเลยครอบครัวสุขสันต์วาสนายั่งยืนด้วย แล้วเจ็ดคำกล่าวเป็นสัตว์ฟ้าดินปานีทวยเทพยินดีมิตรสหายปรีดา แปด คนโง่สิ้นเขาคนเจ็บหายได้คนป่วยหายดีความทุกข์หายเข็ญสตรีจะได้เกิดเป็นชาย นะตั้งความปรารถนาให้ดีก็แล้วกันโยมและเก้าผลจากมวลอกุศล เกิดใหม่บุญเกื้อหนุนมีปัญญาเลิศล้ำนะบุญกุศลเรืองรอง และ10สิ่งที่สร้างจะบังเกิดเป็นกุศลจิตแก่ทุกคนที่ได้พบเห็นเป็นเนื้อนาบุญอย่างอเนกทุกชาติผู้สร้าง ที่เกิดจะได้ฟังธรรมจากพระศรีอริยเมตไตร นะ หรือว่าพระพุทธเจ้าในอนาคต กาลองค์ใดองค์หนึ่งนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นธรรมในสัจธรรมคำสั่งสอนสามารถนำตนให้พ้นจากกองทุกข์แล้วก็มีความสุขเกษมสารนั่นเอง และโดยเฉพาะโยมการจัดสร้างพระพุทธรูป นะเราจะจัดสร้างในวันไหนก็แล้วแต่ เราจะหล่อในวันไหนก็แล้วแต่เช่นในงานวันเกิดงานมงคลต่างๆงานฉลองยศหรือตำแหน่ง หรือการทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือขอพร การขอขมา ลาบาปตลอดจนอุทิศส่วนกุศลไปผู้ที่ล่วงลับแล้วเป็นต้นหากได้สละทรัพย์สินเงินทองเพื่อจัดกิจการดังกล่าวแล้วโยมก็จะได้พลานิสงส์สืบไปนะโยมนะ ทีนี้โยมความเป็นมาของพระพุทธรูปที่เก่าแก่ที่สุดก็คือตำนานพระพุทธรูปไม้แก่นจันทร์ เนื้อหาก็มีอยู่ว่าโยม ครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อที่จะไปแสดงธรรมโปรดพุทธ มารดา โยมอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใช่ไหมโยม ทีนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ จึงโปรดให้ช่างหลวงแกะพระพุทธรูปจากไม้แก่นจันทร์หอมนะฮะ เพื่อที่จะให้พระพุทธรูปนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า นะ ให้พระองค์ทรงรู้สึกว่าพระพุทธเจ้ายังประทับอยู่ ทีนี้โยม หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จจากเทวโลกแล้วก็ทรงเยี่ยมเยือนพระเจ้าปเสนทิโกศล จึงทรงพบพระพุทธรูปแก่นจันทร์ ที่นี้นี่ในราชนิเวศของพระเจ้าปเสนทิโกศล โยมปรากฏว่าพระพุทธรูปนั้นแสดงปาฏิหาริย์ด้วยการลอยออกจากแท่นที่ประดิษฐาน แต่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้เหตุการณ์นี้โยมเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางห้ามแก่นจันทร์อีกด้วยนั่นเอง นะฮะ ต่อมาในสมัยพระเจ้าอาโศกมหาราชเนี่ยโยม อัญเชิญพญากาล นาคราช มายังพระราชฐาน พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยโยมเป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ในคุณของพระพุทธเจ้าอย่างมาก ก็ทรงวิงวอนให้ พญานาคเนี่ยเนรมิตพระรูปของพระพุทธเจ้าให้พระองค์ได้ ชมเชยพุทธลักษณะของพระมหาบุรุษ โยม อาตมาภาพได้เล่าให้โยมได้ฟังแล้ว เกี่ยวกับเรื่องพญานาคพญานาคนี่เขามีความเกี่ยวพันมากับพุทธศาสนาตั้งแต่ นะฮะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะโยมนะ พระพุทธเจ้าแต่ละทุกพระองค์โยมจะมีความเกี่ยวพันกับพญานาค โยมพญากาลนาคราชเนี่ยโยมก็คือ พญานาคผู้ที่อยู่ทันพระพุทธเจ้าทั้งสี่ ในคัมภีร์ระบุว่าพญานาคตนนี้นอนหลับมาตั้งแต่สมัย ของพระกกุสันโธพระพุทธเจ้า นะฮะ จะตื่นขึ้นมาเมื่อถาดทองคำอธิษฐานของพระพุทธเจ้าเนี่ยจมลงสู่นาคพิภพ และเป็นเช่นนี้มาจนถึงสมัยของพระพุทธเจ้า พระองค์ที่สี่ก็คือพระสมณโคดม ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันโยม ดังนั้นโยมพญากาลนาคราชนี่ จึงเป็นผู้ที่เคยพบพระพุทธเจ้ามาแล้วถึงสี่พระองค์นะโยมนะ ทีนี้เมื่อพญา กาลนาคราชเนรมิต รูปของพระพุทธเจ้าขึ้น นะจากความทรงจำเนี่ย ปรากฏว่าเทพยดาทั้งหลายพากันจ้องมองพระพุทธ รูปนั้นโดยไม่กระพริบตา อันเกิดจากความปลื้มปิติในความงามของพระพุทธเจ้าหรือว่าพุทธรูปเป็นเวลา7 วัน การกระทำของเหล่าเทวดาเหล่านี้เป็นการบูชาด้วยดวงตาโยมหรือว่าที่เรียกว่าถวายเนตรโยมนะ การบูชาเช่นนี้โยมพระพุทธเจ้าก็เคยกระทำต่อพระต้นพระศรีมหาโพธิ์หลังจากตรัสรู้ นะพระองค์ก็ทรงจ้องมองพระต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบตา นะ เป็นเวลา7 วันเป็นที่มาของปรางถวายเนตรนั่นแหละโยม นะ ทีนี้โยม การสร้างพระพุทธรูปจากข้อมูลในคัมภีร์ก็พบว่าการสร้างพระพุทธรูปนะขึ้นมานั้นโยมก็เพื่อที่จะเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งนะโยมนะที่เรียกว่าพุทธานุสติ อานิสงส์จากพุทธานุสติก็คือ การส่งเสริมให้จิตนี้เป็นกุศลสะอาดผ่องใส ยังมีความเชื่ออีกว่าผู้สร้างนี่โยมฟังดีๆนะ ยังมีความเชื่อว่าผู้สร้างพุทธรูปนี้โยมจะมีอวัยวะครบ32ประการ นะเกิดชาติหนึ่งภพใดจะไม่ง่อยเปี้ยเสียขาไม่ขี้เหร่ขาเป๋ฟันหลุด นะฮะจะมีอวัยวะครบ32ประการหรือหลังจากสิ้นอายุไขไปแล้วฟังดีๆนะโยมนะ อานิสงส์ของการสร้างพุทธรูปนี้หลังจากสิ้นอายุไขนี้ไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามีรัศมีโชติช่วง ชัชวาล นะฮะ แล้วการถวายพุทธรูปนี่มีอานิสงส์คือนี่เป็นการส่งเสริมให้ ผู้พบเห็น ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าส่งเสริมให้ผู้อื่นมีจิตที่เป็นกุศลส่งเสริมให้ผู้อื่นมีพุทธานุสติ นะฮะ โดยเฉพาะนะฮะ เขาบอกว่าการสร้างพุทธรูปนี่จัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในกรรมฐานนี่ก็จัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็คือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นะ ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาก็จะมีรัศมีกายสว่างมาก ที่พระอาจารย์ว่าฉะนั้นการสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชาก็จะทำให้มีรัศมีกายมาก นะเป็นคนสวยคนหล่อคนงาม สวยอย่างแม่วิสาขาหล่อเหมือนปู่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีดูดีเหมือนพระครูประเสริฐ <laughs> นะฮะ ฉะนั้นโยม การสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชาก็จะทำให้มีรัศมีกายมากเป็นคนสวยคนหล่อตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าพุทธปูชา มหาเตชะวันโตนะแปลเป็นภาษาไทยก็คือการบูชาพุทธเจ้านี่มีเดชอำนาจมาก นะ แล้วการสร้างพุทธรูปนี้ยอมเป็นพุทธบูชาเป็นพุทธานุสติในกรรมฐาน40กอง นะฮะ ท่านบอกว่ากำลังของพุทธานุสตินี่เป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุดง่ายกว่ากองอื่น เห็นจะจริงนะโยมนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพานนี้ และท่านก็เป็นต้นตระกูลของพระนิพพานทีนี้เมื่อเราสร้างต้องการสร้างพุทธรูปให้สวยตามที่เราชอบเห็นแล้วก็จะทำให้จิตใจสดชื่น จิตมันก็จะนึกถึงพระอยู่เสมอ ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธรูปองค์นี้อยู่เสมอก็จัดว่าเป็นพุทธานุสติ ถ้าใจเราเกาะอยู่ที่พุทธเจ้าเป็นปกติตายแล้วลงนรกไม่เป็น นะก็คือไม่ลงนรกนั่นเองขึ้นสวรรค์อย่างเดียวโยมฉะนั้น ถ้าเราชอบพระแบบไหนปางไหนก็ให้สร้างอย่างที่เราชอบ นะ จะเกิดจิตศรัทธานั่นเอง นะ สร้างตามที่เราชอบตามจิตที่เราศรัทธานะฮะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนิยม เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะ ท่านก็แนะนำว่าควรการสร้างพระนะโยมนะควรที่จะหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกหรือทางทิศเหนือ นะฮะ นี่ที่พระอาจารย์จะพาโยมได้หล่อนี่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกโยม ควรที่ฟังดีๆนะโยมนะใครที่ตั้งพระอยู่ในบ้านก็แล้วแต่ถ้าท่านหันหน้าไปผิดรบกวนหันหน้าใหม่ นะฮะ เขาบอกว่าห้ามหันหน้าไปทางให้หันหน้าเขาไปให้หันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกหรือทางทิศเหนือไม่ควรที่จะหันหน้าพระพุทธรูปไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้เพราะอะไรโยมเพราะจะทำให้สตังค์ไม่เหลือใช้ นะฮะ โยมลองเปลี่ยนดูนะใครหันผิดลองหันไปดู โยมจะพบทางออกให้กับชีวิต จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เลยนะ แล้วโดยเฉพาะหลวงพ่อนะฮะหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยวัดสแกพระนครศรีอยุธยานิยม หลวงปู่ท่านบอกว่าสร้างพระหนึ่งองค์ได้อานิสงส์5 กัป นะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามสร้างด้วยวัสดุอะไรก็ตาม นั่นก็หมายความว่าบุญกุศลจะตามหนุนส่งเราไปทุกภพทุกชาติตามจนถึง5 กัป โยมกัปหนึ่งนี่ยาวนานมากเลยนะพระอาจารย์เล่าให้โยมได้ฟังแล้ว นะฮะอันนี้5 กัปโยม กัปหนึ่งโยมยกตัวอย่างให้โยมได้เห็นภาพ นะมีภูเขาลูกหนึ่งสูง1 โยชน์กว้าง1 โยชน์ก็คือมีภูเขาลูกหนึ่งสูง16 กิโลโยชน์หนึ่งเท่ากับ16 กิโลกว้าง16 กิโล ทุก100 ปี นะฮะ ทุก100 ปีทิพย์นะโยมนะสวรรค์แต่ละชั้นมีวันละเวลาที่แตกต่างกันนะโยมนะสวรรค์บางชั้นโยม100 วันในเมืองมนุษย์เท่ากับ1 วันในสวรรค์ชั้นนั้น นะฮะ สวรรค์แต่ละชั้นก็จะมีวันมีเวลาทิพย์ของเขานั่นเอง นะฮะ ฉะนั้นโยมอานิสงส์ของการสร้างพระหนึ่งองค์ได้อานิสงส์5 กัป กัปหนึ่งยาวนานมากเลยนะโยมนะ ฮะ อุปมายกตัวอย่างให้โยมได้เห็นภาพง่ายๆก็คือ มีภูเขาลูกหนึ่งกว้าง1 โยชน์สูง1 โยชน์ โยชน์หนึ่ง16 กิโลกว้าง16 กิโลสูง16 กิโลทุก100 ปีทิพย์ ของสวรรค์ชั้นนั้นจะมีเทพธิดาตนหนึ่งเหาะผ่านภูเขาลูกนี้มา แล้วผ้าสบายของเทพธิดานั้นโยมตกลงมา กวาดเอาดินในภูเขา แล้วก็ไป สัมผัสเฉยๆไม่ได้กวาดนะโยมนะผ้าสบายตกลงมาก็ลอยไปตาม ทุก100 ปีทิพย์ก็จะมาครั้งหนึ่งบินผ่านครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งจนภูเขาราบเรียบเสมอกับพื้นดินโยมนั่นแหละนับเป็นหนึ่งกัป โอ้โหโยม ฉะนั้นหนึ่งกัปนี่ยาวนานนับไม่ได้เลยโยมนะฮะแล้วโยมผู้ที่สร้างพระหล่อพระโยมองค์หนึ่งเนี่ย กี่องค์ก็แล้วแต่องค์เล็กองค์ใหญ่สร้างด้วยวัสดุอะไรก็แล้วแต่คน จะได้อานิสงส์5 กัปก็คือบุญกุศลนี่จะตามหนุนส่งเราไปทุกภพทุกชาติจนถึง5 กัปนั่นแหละโยม แล้วหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัวเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็เป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาเลื่อมใสมาก หลวงพ่อขอมท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่าผู้ใดสร้าง พระพุทธรูปหล่อพุทธรูป นะหรือแม้แต่รูปของพระพุทธเจ้า จะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่ นะเล็กเท่าต้นหญ้าคาใหญ่กว่าต้นหญ้าคาก็ดี โยมผู้นั้นจะได้ฟังดีๆนะผู้นั้นจะได้เป็นพระพรหมพระอินทร์หมื่นชาติแสนชาติ โอ้โหโยม และถ้าเป็นมนุษย์โยมจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหมื่นชาติแสนชาติ จะเป็นผู้ที่ไม่ตกต่ำเร็วทรามเลย ตามจนเข้าสู่นิพพานคืออานิสงส์ชาตินี้เราสร้างพระนะโยม ในชาติต่อไปต่อไปจนถึงเข้าสู่นิพพานโยมโยมจะไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครถ้าเกิดเป็นคนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หมื่นชาติแสนชาติเลย นะฮะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ถ้าตายไปไปเป็นเทวดาก็จะได้เป็นหัวหน้าเขาเลยนะเป็นพระอินทร์เป็นพระพรหมเลยนะฮะนี่คืออานิสงส์ของการสร้างพระนะโยมนะแล้วครูบาชัยวงศาเนี่ยท่านก็บอกเอาไว้ว่าการสร้างพระเปรียบได้กับธนาคารบุญ ซึ่งจะเกิดบุญกุศลกับผู้ที่มีส่วนในการสร้าง โดยบุญกุศลนั้นจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีคนมากราบไหว้สักการะบูชาเท่ากับจำนวนคนและจำนวนครั้งโยม เราสร้างพุทธรูปแล้วนะพูดให้โยมเข้าใจง่ายๆคนเข้ามาวัดเขาเห็นเข้ามาจุดธูปเทียนเข้ามากราบ นะฮะโยมจะมีส่วนบุญกับเขาทุกครั้งนับจำนวนคนละกี่คนโยมแล้วก็นับจำนวนครั้ง ปีปีหนึ่งคนเข้ามาวัดกราบไม่รู้กี่ครั้งโยมได้อานิสงส์ไปกับเขาเลยนะโยมนะ ฮะฉะนั้นถึงบอกเป็นบุญที่มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไงเลยไม่อยากให้โยมได้ตกขบวนบุญ นะฮะ แล้วหลวงพ่อจรัญโยมซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่เคารพศรัทธา นะฮะ ท่านก็ได้บอกเอาไว้อีกว่าการที่ผู้สร้างพระพุทธรูปเกิดศรัทธาจนสละเงินออกมาสร้างพุทธรูปได้เนี่ยคนละ5 บาท10 บาท100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท นะและออกมาทำ สละปัจจัยมาสร้างพุทธรูปหล่อพระโยม นะฮะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความเห็นตรงที่ถูกแท้ เพราะว่าบุญของตนไม่ใช่บุญของใคร ผู้สร้างพุทธรูปชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทชื่อว่าเป็นผู้เตรียมตัวก่อนตาย พระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำโยมว่าสาธุโยมไพจิตบอกว่าโอนแล้ว 1,000 บาทสาธุนะโยมท่านไหนที่จะร่วมก็รีบร่วมนะพรุ่งนี้ปิดกองบุญเลยนะ5 โมงขึ้นเป็นต้นไปห้ามโอนเด็ดขาดโอนก่อนหน้านี้ปิดยอดการทำบุญนะฮะ อย่าตกขบวนบุญพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าคนเราตายไปแล้วเนี่ย เปรียบเสมือนกับการที่จะไปต่างประเทศ การที่จะไปต่างประเทศได้ต้องมีพาสปอร์ตต้องมีวีซ่าต้องมีเงิน ถึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ คนเราก็เหมือนกันโยมตายไปแล้วจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ก็ต้องอาศัยบุญ ฉะนั้นบุญนี่มันจะเป็นเงาที่จะเฝ้าติดตามตัวเราไปถึงภพหน้าชาติหน้า บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาให้ชีวิตสดใสแม้ชีพรับดับรุ่งไป บุญยังส่งให้ถึงสุขาวดีนั่นเอง นะฮะ สร้างบุญไว้ที่ใจพาเราไปในทุกที่เห็นไหมโยมที่พระอาจารย์พูดอยู่บ่อยๆ ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตาย ทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามารักเอาไป มีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งชิงแต่บุญไม่มีหายเป็นหรือตายก็อยู่จริง ไม่มีการแย่งชิงเพราะความจริงเราต้องสร้างเอง นะฮะทรัพย์สมบัติอย่างเก่งส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนแต่บุญกุศลนี่จะเป็นทุนเป็นรอนส่งเราถึงข้ามภพข้ามชาติอาโยมแม่จิตก็ร่วมบุญแล้วอาสาธุ โอนไม่ได้ครับอาจารย์100 บาท ธนาคารกรุงเทพโยมหมายเลขบัญชีด้านล่างนี่แหละโยม 5457138237 นะโยมนะ โยมในวัดตังคุรีชาดกเนี่ยท่านก็กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยโยมถวายนมัสการสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทูลว่า บุรุษสตรีผู้ใดผู้หนึ่งเมื่อได้สร้างพระพุทธปฏิมากร กระทำรูปเปรียบจำลองพระพุทธองค์ขึ้นไว้จะได้อานิสงส์เช่นไรพระพุทธเจ้าข้า นะฮะ อันนี้อาตมาภาพไม่ได้พูดเอง พระเจ้าปเสนทิโกศล ตรัสถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะตอบยังไงฟังดีๆนะโยมนะ สมเด็จพระบรมศาสดามีพุทธดำรัสตรัสตอบว่าดูก่อนมหาบพิตร ผู้เป็นมหาราชบุรุษหรือสตรีผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยศรัทธาเมื่อได้สร้างพระพุทธปฏิมากรไว้ในพุทธศาสนา พระพุทธปฏิมากรนั้น บุคคลจะสร้างด้วยดินเหนียวหรือศิลาก็ตามหรือทำด้วยโลหะและทองแดงก็ตามจะทำด้วยไม้และสังกะสีดีบุกก็ตามจะทำด้วยรัตนะเงิน หรือทองก็ตามผู้ที่สร้างธรรมนั้นจะได้อานิสงส์ผลบุญอันมากพ้นที่จะนับประมาณได้ ก็คือนับไม่ได้โยมอานิสงส์ของการสร้างพระ การที่สร้างพระพุทธปฏิมากรหรือ ปฏิสังขรณ์พุทธรูปก็ดีโยมเป็นประเพณีของ พุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งยังเวียนว่ายใน วัฏสงสารนี้เมื่อครั้งตถาคตนี่ พระองค์ก็ได้ตรัสตอบว่าเมื่อครั้งตถาคตนี่เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ นะฮะ ได้เห็นนิ้วพระหัตถ์พระพุทธปฏิมากรซึ่งทำด้วยดินเหนียวหักขาดไป นิ้วหนึ่งนะฮะ จึงนำเอาดินเหนียว มาปั้นทำเป็นนิ้วให้บริบูรณ์เป็นปกติ แล้วทำการสักการะบูชาด้วยมาลาและของหอม ขันทำลายเบญจขันธ์ก็ได้เสวยสมบัติในสวรรค์ได้เป็นบรมจักรพรรดิในมนุษย์ นะโลกสิ้นกาลนานภายหลังเมื่อโพธิญาณพุทธการทำเต็มบริบูรณ์แล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็ทรงเทศนาถึงอดีตชาติของพระองค์ดังนี้พูดไปพูดมาแล้วขนลุกนะโยมนะ นะฮะ ในอดีตกาลเนี่ยพุทธเจ้าท่านตรัสต่อ มีพ่อค้าคนหนึ่งชื่อกุลภัทรกุมาร นะฮะได้ชักชวนพ่อค้าทั้งหลายเดินทางไปค้าขายอย่างต่างเมืองนะฮะ ระหว่างทางนี่เขาเห็นพระพุทธปฏิมากรทำด้วยดินเหนียวองค์หนึ่ง ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอารามในป่ารกชัฏ นะฮะ ก็คือวัดร้างนั่นเองโยม นะอยู่ในป่า พุทธปฏิมากรนั้นมีนิ้วพระหัตถ์หักไปนิ้วหนึ่ง จึงเอาดินเหนียวมาขยำกับน้ำอ้อย ปั้นนิ้วพระหัตถ์พระพุทธปฏิมากร ปฏิสังขรณ์ให้เต็มบริบูรณ์ทั้ง5 นิ้ว แล้วเอาเงิน5 กหาปณะให้หญิงทาสีคนหนึ่งคอยปฏิบัติรักษาพุทธปฏิมากรนั้น และให้ มูลค่าประทีปเทียนและมาลาของหอมสำหรับบูชาพระปฏิมากรนั้นด้วย ขันบูชาแล้วจึงตั้งความปรารถนาด้วยว่าฉะนั้นโยมร่วมบุญหล่อพระกับพระเจ้าในครั้งนี้แล้วตั้งความปรารถนาเลยนะโยมนะ พระองค์สมัยเป็นโพธิสัตว์ท่านบอกว่า ขันบูชาแล้วจึงตั้งความปรารถนาด้วยว่า อานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ปฏิสังขรณ์นิ้วพระหัตถ์นี้ ขึ้นชื่อว่าข้าศึกทั้งปวง อย่าให้มีเฉพาะหน้าข้าพเจ้าเลย อันหนึ่งขอให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูพุทธเจ้าในอนาคตด้วยเถิด นะฮะ โยมนับตั้งแต่นั้นมาพระองค์ก็เล่าต่อข้าศึกศัตรูทั้งหลายแม้แต่งูตะขาบแมลงป่องเป็นต้นก็มิได้กล้ำกาย ภัทรกุมาร เมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นเทพในสวรรค์ พวกอสูรใน เทวโลกก็ไม่เข้ามาใกล้ไม่กล้าเข้ามาใกล้พากันหนีหมด เมื่อปฏิสนธิในครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี เทพบุตรจึงเป็นบริวาร 1,000 เทวบุตรซึ่งเป็นบริวาร 1,000 ก็มาเกิดในครรภ์ของภรรยาพวกอำมาตย์เมื่อประสูติพระกุมารแล้วในการนั้น ทั้งหลายก็มีช้างและม้าเป็นต้น นะแม้จะดื้อเพียงใดเมื่อพระราชกุมารยกนิ้วและพระหัตถ์ชี้มาในการทันใดเท่านั้นก็จะส่วนเซล้มลงนะพระราชกุมารจึงได้พระนามว่าวัดตังคุรีราชกุมารนะฮะ เมื่อได้ครองราชเป็นพระเจ้าวัดตังคุรีราชโพธิราชนะประกอบด้วยเมตตากรุณาไม่เคยเบียดเบียนชีวิตใดเลยโยมตั้งมั่นอยู่ในศีลในการนั้น พญาร้อยเอ็ดทั้งหลายในชมพูทวีปจึงปรึกษากันว่าจะไปชิงราชสมบัติ นะของพระเจ้าวัดตังคุรีราชนะเพราะเห็นว่าพระองค์ไม่ฆ่าเลยไม่เคยฆ่า คงได้เมืองมาโดยง่ายว่าอย่างนั้นทีนี้เมื่อยกทัพมาประชิดเมืองพระเจ้าวัดตังคุรีราชเนี่ยพระองค์ใช้เพียงแค่นิ้วชี้นะฮะ นิ้วชี้เนี่ยนะฮะ ชี้ไปที่พวกพญาร้อยเอ็ดนะปรากฏว่าพวกพญาร้อยเอ็ดและเหล่าทหารก็ตกจากยานพาหนะ และหกล้มระเนระนาด พญาร้อยเอ็ดจึงสวามิภักดิ์ยอมเป็นประเทศราชของพระเจ้าวัดตังคุรีราชนะฮะ สมเด็จพระทศบลจึงตรัสพระคาถาว่า บุคคลผู้สร้างพุทธรูปนั้น จะเป็นพระอินทร์8 ครั้ง จะได้เป็นสมเด็จบรมจักรพรรดิ80 ชาติ หรือ100 ชาติจะได้เป็นพระราชานับประมาณไม่ได้ ผลแห่งการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมพุทธรูปนั้น ไม่ควรคิดว่ามีค่าเท่าใดเพราะเป็นอจินไตยประมาณไม่ได้ บุคคลผู้ก่อสร้างพุทธรูปด้วยปิติเลื่อมใสแล้วจะเกิดในสวรรค์สิ้นกาลนาน ผู้ปลูกต้นโพก็ดี ผู้ที่บวชก็ดี ผู้ที่สร้างพระพุทธรูปก็ดี คนสามจำพวกนี้อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะปลูกต้นโพบวชแล้วก็สร้างพระพุทธรูป นรชนสามจำพวกนี้จะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าอย่างแท้ สาธุเที่ยงแท้นะโยมนะฉะนั้นโยมทำบุญให้อธิษฐาน ทำทานให้ตั้งใจจะทำการสิ่งใดจิตใจเป็นสำคัญ จิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอาได้ให้แล้วมันจะเบาถ้าคิดจะเอาแล้วมันจะหนักอธิษฐานให้ดีเลยโยม เราจะได้สร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้แล้ว ตั้งจิตอธิษฐานอาตมาภาพหลับตาอธิษฐานสาธุให้ได้มีบุญบารมีด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอำนาจของบุญได้ไปดลจิตดลใจ เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีเนี่ยมาช่วยพระอาจารย์สร้างวัดไปเหอะ มาช่วยพระอาจารย์ซื้อที่ขยายวัดสร้างโบสถ์สร้าง กุฏิวิหารลานเจดีย์ด้วยเถิดแล้วก็ ให้ได้ไปเกิดในยุคของ พระศรีอริยเมตไตรด้วยเถิดพระอาจารย์อธิษฐานทุกบุญที่พระอาจารย์ทำนะโยมนะ ฉะนั้นโยมที่เรามารู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเรามีบุญด้วยกันนะถึงมาร่วมบุญด้วยกันเนี่ยโยม สิ่งที่ใช่ก็จะอยู่กับเราสิ่งที่ไม่ใช่เขาก็จะถอยห่างออกไปเอง นั่นเอง ฉะนั้น ผู้มีบุญเท่านั้น ดีก็จะดูดดีบุญก็จะดูดบุญ หรือแม้แต่โยมสละปัจจัยทำบุญอย่าให้มันเดือดร้อนตนเองมีแค่ไหนทำแค่นั้นโยม นะฮะ ได้บุญเหมือนกันตั้งจิตอธิษฐานให้ดีโยม แล้ววันนี้ก่อนที่จะจบขอตอบคำถามอีกสัก2คำถามถามเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจให้โยม ได้หูแจ้งตาใส ได้เข้าใจ ว่าทำบุญไม่ต้องหวังอะไร ทำบุญไม่ต้องหวังจะได้บุญไหม ทำบุญไม่ต้องหวังจะได้บุญไหมโยม ขอตอบอย่างนี้นะเวลาทำบุญนั้นโยมหากหวังผลประโยชน์เข้าตนเองถือว่าเป็นการทำบุญที่เจือด้วยความโลภหรือกิเลสอยู่ แต่หากทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญให้ผู้อื่นไม่ถือว่าเป็นการทำด้วยกิเลส เป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำเพราะช่วยเพิ่มพูนเมตตากรุณาในใจเรา ที่จริงเวลาทำบุญเช่นให้ทานโยมควรนึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดแก่ผู้รับเป็นหลักนะ ส่วนประโยชน์ที่จะเกิดแก่ตัวเรานั้นแม้ไม่หวังหรือไม่อยากก็ย่อมบังเกิดแก่เราอยู่นั่นเอง นะ ถ้าหากนึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดแก่ตนก็ควรที่จะมุ่งหวังว่าขอให้เจริญในธรรมงอกงามขอให้ เจริญ ขอให้ธรรมเจริญงอกงามในใจเราเช่นมีเมตตากรุณาและมีปัญญามากขึ้น ความเห็นแก่ตัวน้อยลงหรือไม่ก็ตั้งจิตมุ่งถึงพระนิพพาน นะการตั้งจิตนี้นี่ ดีกว่าหากปรารถนาความร่ำรวยมั่งมีนะดีกว่านั่นเองเพราะเป็นการปลูกฉันทะความศรัทธาในธรรมให้ตั้งมั่นในใจนั่นเองนะฮะ ทำบุญไม่ต้องหวังผลจะได้บุญไหมโยมพระอาจารย์เล่าให้โยมได้ฟังแล้วใช่ไหมโยม บุญนี่เพียงแค่คิดจะทำเนี่ยก็ได้บุญแล้วโยม นะฮะ อย่างนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายทำบุญยังไงให้ได้บุญมาก3นะไม่ได้ใบหวยนะโยมนะก่อนให้มีความตั้งใจ ขณะให้มีความเต็มใจให้ไปแล้วไม่รู้สึกเสียดายบุญนั้นมันก็จะเกิดกับขึ้นกับตัวกับเรา แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง นะฮะ ฉะนั้น ก็ได้ตอบเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุญให้โยมได้ฟังกันมาหลายต่อหลายวันทำบุญแต่ไม่เต็มใจ จะบาปไหม ก็ได้ตอบแล้วความรู้สึกดังกล่าวไม่บาป นะเพราะไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือทำร้ายใครแต่บุญจะได้น้อยเพราะจิตมีความมัวหมองไม่มีปิติเอิบอิ่มทั้งก่อนทำระหว่างทำและลงมือทำนั่นเอง นะฮะ ทำบุญยังไงให้ได้บริวารมากพระอาจารย์ก็ได้บอกโยมไปแล้วนะฮะ ทำบุญยังไงให้ได้บริวารมากก็คือโยม นะฮะ เราท่านทั้งหลาย นะนอกจากเวลาทำบุญก็ไม่ควรที่จะ ทำเพียงแค่คนเดียวควรที่จะชักชวนคนอื่นด้วยเห็นคนบางคนไหมโยมเกิดมาร่ำรวยแต่ไม่มีบริวารไม่มีเพื่อนฝูง ที่พระอาจารย์ยกตัวอย่างให้โยมได้ฟังนั่นเอง นะฉะนั้นคนบางคนร่ำรวยแต่มีบริวารด้วยมีเพื่อนด้วย นะฮะก็ทำบุญด้วยชวนคนอื่น นะฮะทำด้วยก็เลยมีบริวารนั่นเองนะอ่ะก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะโยมเนาะ โยมบอกว่าพักผ่อนบ้างค่ะพระอาจารย์ <laughs> เห็นสมควรแก่เวลาแล้วแหละสำหรับการพูดธรรมะ ให้กับญาติธรรมของเราได้ฟังในค่ำคืนนี้ พูดธรรมะให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังสั้นๆย่อๆนะเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ของการ สร้าง พระพุทธรูปหรือว่าหล่อพระพุทธรูป นะฮะโยมจะได้อานิสงส์อะไร โยมก็คงจะรู้แล้วนะโยมนะฉะนั้นเป็นบุญหนักศักย์ใหญ่เป็นกำไรของชีวิตเอาแหละก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้